วันนี้นึกครึ้มอกครึ้มใจค่ะ อยากกินแกงไก่ใส่ขนุน สืบเนื่องมาจากวันก่อนค่ะเพื่อนๆที่เราไปตลาดนัดบขสนะคะ วันนั้นนอกจากจะได้เห็ดเม็ดกลับมาแล้วนะคะ ก็ยังได้ขนุนต้มกลับมาด้วยค่ะ เพราะว่าเราก็คิดว่าเออเราไม่ได้กินแกงขนุนนานแล้วอะเออ แต่ก็พยายามนึกอยู่นะว่าเออจะเอาแกงกับอะไรดี ซึ่งก็ คิดว่าไก่เนี่ยมันจะเป็นตัวที่น่าจะแกงกับขนุนได้ดีที่สุดแล้วแหละเออ ก็เลย วันนี้ก็เลยจัดเลยค่ะ แกงไก่ใส่ขนุนนะคะ สำหรับเครื่องแกงเมื่อกี้นะคะ ที่เอาลงไปผัดอะค่ะ ก็จะเป็นเครื่องแกงที่เราทำเองส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นเครื่องแกงพะแนงค่ะ เพราะว่าเราอยากได้แกงที่สีมันแบบเออแดงๆนิดนึงก็เลยใส่เครื่องแกงพะแนงลงไป แล้วก็จะบอกว่าเครื่องแกงพะแนงเนี่ยอันนี้ไม่ได้ทำเองนะเครื่องแกงพะแนงอะก็คือซื้อมาคือกลิ่นของเขาอะไม่รู้เขาใส่อะไรนะเพื่อนๆหอมมาก ซึ่งเราอะทำเครื่องแกงพะแนงไม่เป็นอะเออ นั่นแหละค่ะ เราก็เอาเครื่องแกงลงไปผัดจนหอมเลยนะคะ แล้วก็ใส่กะทิลงไป ใส่ไก่ลงไป แล้วก็ใส่ขนุนลงไปค่ะ แล้วก็เติมกะทิ แล้วก็เราก็ต้มจนกว่าเขาจะแบบเดือดเลยค่ะ พอทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จัดจานพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ